สวัสดีครับ สำหรับคนที่เจอคลิปนี้เนี่ยแสดงว่ารอ PIN กันอยู่ใช่ไหมครับ ก็หลังจากที่เราผ่านกฎแล้ว ในเมลเนี่ยเขาจะแจ้งว่าเขาจะส่ง PIN มาแล้วนะ ใช้เวลาประมาณ 3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ก็ 21 วันใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับผมนะ ผมรอ 28 วันครับผม 28 วันเป๊ะๆเลยครับ ก็นับทุกวันนะ ก็ต้องบอกว่าได้ยินว่าช่วงโควิดอ่ะเขาจะส่งช้าประมาณ 2 เดือนใช่ไหมครับ แต่ว่าขณะที่ผมถ่ายทำคลิปนี้อยู่อ่ะเป็นช่วงโควิดระลอก 3 เลยครับ ก็ไม่เกี่ยวนะ ผมก็ไม่ได้รอ 2 เดือนครับ ผมก็รอ 28 วันตามที่บอกไปครับ ก็คลิปนี้จบแล้วครับ ก็ถามว่ารอกี่วันก็รอ 28 วันครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนอื่นถึงไม่ได้ภายใน 1 เดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนนะครับผม จบแล้วครับ ผมรอให้คลิปนี้เกิน 1 นาทีอยู่ครับ แล้วค่อยปิด โอเคครับ เกินแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ